ทั้งพ่อทั้งลูกโอ้โหสนิทชิดเชื้อกันเหลือเกินออกจากเรือนออกจากอะไรนะออกจากโรงพยาบาลมาเยี่ยมนั่งรับแขกนั่งลูกสาวไปนู่นก็กอดกันโอ้โหแน่นเลยเนี่ยกอดกันแน่นเลยดูดิ ลุงกับหลาน มีหน้าแล้วมันถึงไม่หือไม่อือไม่อะไม่เอะเลยในการทำงานระหว่างประเทศ ผิดหวังมากนะครับเพราะว่าจริงๆนะไม่ควรเป็นละรัฐบาลนี้ควรเลิกไปได้แล้วโมแต่ยุ่งเรื่องการจะเอามหาดไทยบ้างเล่นกับภูมิใจไทยบ้างขอร้องเถอะครับประชาชนชายแดนก็เดือดร้อนเขาค้าขายไม่ได้เพราะเราตัดความสัมพันธ์ ด้านการค้าขายเปิดด่านเป็นเวลาทำไมรัฐบาลไม่ลงไปช่วยหาวิธีระบายผลไม้ของมาดามฟรุตมาเข้าส่วนอื่นของประเทศทำไมไม่ลงไปช่วยนะแม้กระทั่งการสร้างบังเกอร์ไปถามชาวบ้าน ทำไมไม่ขอเงินมหาดไทยมันเป็นหน้าที่ของชาวบ้านต้องขอเงินหรือเป็นหน้าที่ของรัฐบาลหน้าที่ของนายกที่จะดูแลความปลอดภัยของประชาชน ผมว่าเนี่ยนะ ทุกคนที่วิพากษ์วิจารณ์ฟังเรื่องนี้แล้วเป็นเดือดเป็นแค้นหมดศรัทธาจริงๆ ผมถึงบอกว่าถ้าจะมีการขับไล่เนี่ยผมว่าผมจะไปด้วยนะ มันทนไม่ไหวกับบ้านเมืองที่เป็นอย่างนี้นะครับเราอดทนมาพอสมควรแล้วเราต้องมีศักดิ์ศรีมากกว่านี้ ฝากไว้นะครับ ฝากให้คิดดูว่าต่อไปเราจะเลือกตั้งแบบนี้ไหม เอาคนที่ปัญญาน้อยมาเป็นนายกกันอีกไหม ไม่เอาดีกว่า ฝากครับขอให้คนไทยทุกคนช่วยกันนะครับ